เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ทุกทีมก็มีความแบบว่าเออการให้ความสุขต่างกันไปรูปแบบต่างกัน
อ่าแตกต่างกันไปถูกอย่างอย่างสามทีมแล้วให้ความสุขแต่ว่าให้ความสุขได้ไม่เท่าพวกเรา
อ่า
เอ้ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
อ๋อ ไม่ไม่เชื่อฟังเสียงหัวเราะของแป๊บสักหนึ่งครั้งแป๊บแป๊บขอเสียงหัวเราะเยาะทีมอื่นหน่อยแล้ว
นี่นี่นี่
แค่เสียงหัวเราะของเพื่อนผมก็ชนะแล้วครับมา
พี่ตี
นี่เดี๋ยว
พี่ตีอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ทำไมพี่
พูดอย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อแน่ๆว่าเรามันสุดยอดขนาดไหน
อ่า
ใช่ไหมมีตัวแทนจาก G2G สักคนไหม
โอ้
อ่าสักคน
มีไหม
ยังไงครับ
หนึ่ง
ผมว่าพี่ซาร่าดีกว่า
เหมาะสุด
ซาร่าดีกว่า
อะไรกัน
ซาร่าดีกว่าอ้าวไปไปไป
โจโจโจ
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
หนึ่งสองสามมา
เอาทีดูทีเต้นด้วยหมดเลยนะครับ
ไม่อยากเต้นไม่อยากเต้นบอกไปไม่อยากไม่อยากเลยไม่อยาก
ไม่อยากเต้น ไม่อยากเต้นนะ
ยังไง
ไม่อยากขอไป ไม่อยาก ขอดูคนไม่อยาก
โอ้
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามด้วย
โอ้ยใครเอาน้ำสาดที เต้นจะไม่ห่วงกระโปรงเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โหชุลมุนกันใหญ่
อุ้ย
ขอให้เริ่มแล้วเอาจังเลย
อุ้ยเหงื่อ เหงื่อแตกเลยอะ
เต้นไปห่วงกระโปรงก็เลยเนี่ย
เห็นแล้วเหงื่อแตกเลย เอางี้
โอ้โห
ปกติมนุษย์ธรรมดาใส่สองก้อนนี้ใส่สามก้อนฮะ
ก่อนที่จะมากไปกว่านี้ครับ
อ่ะ